สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์รักของคุณมากันที่ ธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะคะ ในเดือนอ่าสิบหกถึงสามสิบเอ็ด พฤษภานี้ เรามาดูกันว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นเช่นไรนะคะ อ่าเป็นการดูดวงแบบตะวันตก เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไป เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือนับไพ่นี้อาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้ อย่าเอาการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไรทั้งนั้นกับชีวิตของคุณนะจ๊ะ มันคือดวงทั่วๆไปนะ มา เอางานเงินก่อนนะจ๊ะ การงานคุณอาจจะเริ่มต้นอะไรกับงานใหม่ๆ มีความคิดมีไอเดีย มีความคิดมีไอเดียที่บรรเจิดขึ้นมา แล้วอยากจะลงมือทำนะจ๊ะ เป็นงานที่สามารถที่จะพา อาจจะเป็นงานเกี่ยวกับครอบครัวก็ได้นะจ๊ะ เดี๋ยวขอเปิดไพ่ให้หมดก่อน เด่นพฤษภกันย์มังกร The Lover รักก็มีรักซ้อนรักที่ปิดบังซ่อนเร้น อ่ะ วางแผนอะไรสำหรับชีวิต อ่ะนะคะ มาดูกันเอาเรื่องของงานก่อน เรื่องของการทำงานค่ะ คุณอาจจะมีหน้าที่การงานใหม่ๆ บางคนได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือเกิดไอเดียอยากทำงานเป็นของตัวเองแล้ว อยากเปิดร้านค้า เปิดร้านอาหาร <coughs> ทำอะไรก็ได้เกี่ยวกับครอบครัว อาจจะยังอาจจะอยากวางรากฐานให้กับครอบครัวได้มีความสุข ทำเป็นร้านนู้น เปิด ตัวอะไรใหม่ๆ สินค้าออนไลน์ ถ้าคุณอยากทำมีโอกาสแต่วางแผน วางแผนสำหรับการศึกษาในสิ่งที่คุณทำให้ดี ว่าสิ่งที่คุณทำนั้นคุณมีความรู้ความสามารถแค่ไหน เช็คต่างๆ เช็คที่ทาง เช็คอาหารการกิน เช็คทุกอย่างที่คุณจะทำ เรียกว่าให้มีความรู้เยอะๆ เกี่ยวกับการทำงาน การทำงานช่วงนี้อาจจะเกิดการเบื่อหน่ายหรือเหนื่อย คุณอาจจะเกิดความเบื่อหน่ายกับคนรอบข้าง ตัวเราเองเนี่ยเราสามารถที่จะทุ่มเททุ่มงานทุ่มอะไรได้ แต่ว่าเบื่อหน่ายกับลูกน้อง เบื่อกับเจ้านาย มีความเบื่อกับคนรอบข้างนะคะ มีความเซ็งกับคน ถ้าคุณทำงานกับคนที่มีอายุน้อยกว่า หรือบางคนทำงานกับชาวต่างชาติ หรือว่าบริษัทต่างชาติข้ามชาติก็ตาม ก็ค่อนข้างหงุดหงิดหัวใจหน่อยแล้วกัน อาจจะเป็นการหงุดหงิดหัวใจ เจ้านายไม่ค่อยเห็นความดีเลย มีคนไปพูดติฉินนินทาคุณลับหลัง ต่อหน้าเราพูดจาดี ลับหลังเราพูดจาไม่ดี หรือว่าบางครั้งบางที คุณอาจจะกำลังคิด ทำอะไรใหม่ๆ แต่ว่าเจอเขาเรียกว่าอะไร เจอคนที่ ขัดแข้งขัดขาก็เป็นไปได้ ช่วงนี้อารมณ์ของคุณต้องคิดหนักมากๆเลย อะไรที่พับกระดานแล้ว ไม่ว่าจะเป็นโครงการอยากจะเปิดร้านกาแฟ เปิดร้านอาหาร หรือทำโครงการอะไรก็ตามเนี่ย ก็มีโอกาสเอาโครงการต่างๆนั้นเริ่มริเริ่มที่จะศึกษามากขึ้นและลงมือทำมากขึ้นนะคะ ช่วงนี้เนี่ยให้ระวังในเรื่องของอารมณ์ ความเจ็บป่วยล้มหมอนนอนเสื่อ อ่า ความเจ็บป่วยปวดหลัง ไม่สบายโควิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้ระวังและในเดือนนี้ให้ระวังในเรื่องของอารมณ์ค่ะอารมณ์คุณไม่คงที่ด้วยสภาวะจิตใจในเรื่องราวต่างๆที่คุณต้องแบกรับเช่นครอบครัวก็ต้องแบกรับเช่นค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับครอบครัวก็มีลูกน้องทำงานแล้วไม่ตามกำหนดก็มีคนมาพูดยุยงส่งเสริมเป่าหูก็มีทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิดกับสิ่งรอบข้าง อาอารมณ์ของคุณจะค่อนข้างหงุดหงิดหน่อยนะคะถ้าคุณจะทำอะไรก็ลองปรึกษาหารือวางแผนให้ดีๆแค่นั้นเองนะคะบางคนทำงานอาจจะเป็นการทำงาน ทางไกลเช่นบางคนได้เงินจากต่างประเทศมาบางคนทำงานต่างประเทศก็มีเหมือนกันนะจ๊ะคุณเป็นคนรักครอบครัวนะ ค่อนข้างจะโฟกัสครอบครัวเป็นหลักทำงานเหนื่อยทุ่มเทหรือการคิดการอ่านอะไรของคุณก็จะมีคนในครอบครัวซึ่งเขาอาจจะเป็นคนที่ที่มามีบทบาทอิทธิพลต่อจิตใจอยากให้คนอื่นมีความสุขอยากให้ครอบครัวมีความสุขทุกคนมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยช่วงนี้อารมณ์ของคุณก็การอยู่กับครอบครัวก็สำคัญนะคะอยู่กับพ่อแม่พี่น้องบางคนมีลูกเต้าแล้วอยู่กับลูกกับเต้าสองคนครอบครัวมีความสุขดีนะจ๊ะ อ่าในเรื่องของความรักค่ะในเรื่องของความรัก คุณอาจจะเกิดความรู้สึกใหม่ๆกับใครบางคนหรือว่าเกิดความ in love แต่คนที่คุณ in love นั้นอาจจะเป็นรักที่ ยังดูๆกันอยู่เป็นรักที่ไม่สามารถเปิดเผยให้กับใคร ใครรับรู้ได้หรือครอบครัวคุณค่อนข้างมามีบทบาทอิทธิพลกับกับจิตใจไม่ว่าจะตัดสินใจอะไรก็เอาครอบครัวคุณเป็นที่ตั้ง เช่นบางคนก็กลัวพ่อแม่เราจะไม่ชอบเขาญาติพี่น้องเราจะไม่ชอบเขาอะไรประมาณนี้นะจ๊ะ ความรักบางคนนะอาจจะเกิดอาการของความน้อยอกน้อยใจไม่พูดไม่คุยกันห่างหายกันไปเพื่อเพื่อพักเบรกความสัมพันธ์ก็มีคือห่างๆอย่างห่วงๆนั่นแหละแล้วก็ความรักทำให้คุณรู้สึกถึงอารมณ์ที่ เราคิดมากมีความคิดมากมีความนอยแต่เราก็ไม่แสดงอะไรออกไปแต่บางครั้งถ้าคุณเป็นคนไม่มีตรงกลางนะเวลาเหวี่ยงขึ้นมาเวลาวินขึ้นมาก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันแต่ใจของคุณนะเป็นคนรักคนยากแต่ถ้ารักแล้วทุ่มเทรักแล้วรักเลยรักหมดใจเขาเรียกแบบนั้นขอดู Age of One ของคุณหน่อย Age of One ของคุณคืออะไร Strength คุณอาจจะดีลกับสิงห์มีนไฟเมษสิงห์ธนูลมเมถุนตุลกุม ความรักของคุณนั้นน่ะบางทีนะสายเปย์ปะเราดิน ดินเป็นสายเปย์ไหม อาจจะดีลกับเมถุนก็ได้น้ำก็มีกรกฎมีนพิจิก ในความรักความสัมพันธ์ใดๆก็ตามคุณไม่เอาเรื่องของความรักมาอยู่เหนือจิตใจค่ะคุณจะมั่นคงคุณจะคิดถึงเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องอนาคตบางคนอาจจะมีเงินใช้เงินไปเกี่ยวกับครอบครัวซ่อมแซมบ้านเรือนเกี่ยวกับครอบครัวคนที่คุณรักคุณพยายามนิ่งเฉยกับสิ่งต่างๆที่เข้ามา เดือนนี้จะเป็นลักษณะของคนที่ต่างคนต่างนิ่งนะมั้งห่างห่างห่างกันสักพัก ห่างไปเดี๋ยวก็กลับมาค่ะ ถ้ามันมีเกิดการห่างขึ้นไป มันมีความรู้สึกที่คุณรู้สึกถึงอารมณ์เบื่อหน่ายแล้วเซ็งกับกับความสัมพันธ์ที่ผ่านมา เซ็งมากๆ แล้วก็เบื่อหน่ายอยากจะตัดความรู้สึกนี้ออกไป แต่ก็ยังตัดไม่ได้ อ่าความรักที่มันหรือใครบางคนยังเข้ามารบกวนจิตใจคุณมากทีเดียว โอเคไหมอ่ะไปดูเขาคนนั้นของคุณกัน เขาคนนั้นของคุณเป็นใคร เขาเป็นใคร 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 เขาชีวิตเขาเป็นยังไงบ้าง เขาเป็นใครคนที่คุณรัก The Emperor คนคนนี้ค่อนข้างจะมีหน้าที่การงานดี บางคนดูโดดเด่น เป็นนักร้องนักดนตรี Influencer เขาเงียบนะ เงียบกริบเลย คนคนนี้ชอบสั่งชอบ control แต่ควบคุมตัวเองได้ เวลาร้ายร้ายจัด ซ้ายจัดขวาจัดค่ะ อืมเขาค่อนข้างช่วงนี้มีมีเกณฑ์ของความเงียบเงียบนิ่งสนิท มีความเหงาเป็นเจ้าเรือน และก็ทำงานค่ะ ความรักของเขา ความรักยังอยู่ตรงนี้ไม่ได้ไปไหน คุณอาจจะดีลกับกุมภ์ดีลกับเมษ Emperor ดีลกับ กันย์ เหมือนเหมือนเหมือนต่างคนต่างนิ่งต่างคนต่างเงียบอยู่ในพื้นที่ของตัวเองแหละรักครั้งนี้มันอาจจะมีคู่แข่งเยอะเกินไป มีการช่วงชิงแข่งขัน ในเรื่องของช่วงชิงแข่งขันในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกแล้วก็ใจนะจ๊ะรักนี้อาจจะ จะมีคู่แข่งทางใจก็เป็นไปได้เหมือนกัน แต่เขารักอยู่นะอ่ะไปดูซิว่าเขาคิด ใหม่แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตค่ะ แนวโน้มความสัมพันธ์ ในเดือนนี้แนวโน้มความสัมพันธ์ในด้านความรักของคุณจะไปในทิศทางใดคะ แนวโน้ม กลับไม่ได้ไปไม่ถึง The Empress ค่ะ อาจจะมองถึงความรักที่เราเราค่อนข้างมีความขัดแย้งในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกต่างคนต่างส่องกันอยู่นะถ้าส่องได้ แต่ใจน่ะขาดจากกันไม่ได้ค่ะ ความรักความสัมพันธ์อาจจะเป็นการเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งคุณอยู่ในพื้นที่ของคุณ เขาอยู่ในพื้นที่ของเขา อารมณ์ประมาณคุณก็มีคนเข้าหานะจ๊ะ แต่คุณอาจจะไม่พอใจในสิ่งที่ตัวเองมีก็ได้นะคะ เป็นความรู้สึกของคุณคิดว่าต่อให้คุณไปเริ่มต้นใหม่กับคนอื่น หรือต่อให้จะมีคนอื่นเข้ามาก็ทดแทนคนเก่าไม่ได้นะคะ แต่คุณก็ไม่ได้ทำอะไรกับความสัมพันธ์นี้นะ ได้แต่ได้แต่คิดพะวง หรือได้แต่คิดว่าเมื่อไหร่เราจะหลุดพ้นจากความรู้สึกเหล่านี้ อารมณ์ประมาณนี้ คนที่คุณดิวด้วยเนี่ย คนที่คุณไปดิวด้วย คนที่คุณเลือกหรือดิวด้วยอาจจะไม่ใช่คำตอบที่แท้จริงของคุณ คนนี้คือคำตอบค่ะ เขาคิดยังไงกับคุณดิน เขาคิดอย่างไรกับคุณคะ สองเหรียญ เขายังอยู่ในสังคมเดียวกัน แวดวงเดียวกัน บางคนอาจจะเดินสวนกันไปสวนกันมาในที่ทำงานก็ได้นะ หรือว่ายังอยู่ในหมู่เพื่อนเดียวกัน กลุ่มไลน์เดียวกัน ช่วงนี้เขาไปโฟกัสเรื่องของการทำงานหาเงิน การใช้ชีวิต เขาคิดยังไงกับคุณ เขาก็ค่อนข้างหงุดหงิด นะคะ มีความรู้สึกถึงอารมณ์ที่เขาคิดว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างไม่ยอมใครนะ คุณเป็นคนค่อนข้างมีภารกิจภารกิจหน้าที่เยอะ และคุณเป็นคนไม่ยอมใคร ยอมหักไม่ยอมงอ ไม่ยอมลงให้ใครทั้งนั้น ไม่ให้ใครมามีบทบาทเหนือจิตใจของคุณนะคะ เขาคิดยังไงกับคุณ จริงๆเขารักคุณแหละ แต่ในความรักของเขาเนี่ย เขาก็มองไม่เห็นทิศทางในความสัมพันธ์นะ เหมือนรัก เหมือนทุกข์ เหมือนหงุดหงิด เหมือนเจ็บ แต่เขาก็รู้ว่าในความสัมพันธ์เนี้ย เรา เราอาจจะเป็นแค่เพื่อนกันได้ เป็นกัลยาณมิตรได้ เป็นอย่างอื่นน่าจะไม่ได้หรอก อืม มองแบบนั้น เขาอาจจะคิดว่าคุณเองก็ไม่ได้แคร์ใคร ความรู้สึกของคุณนั้นเป็นคนที่มั่นคงในความรัก คุณอาจจะเป็นคนรักพ่อรักแม่รักครอบครัว แล้วก็คุณเป็นคนลันลา ไม่ได้สนใจเรื่องของความจริงใจสักเท่าไหร่ อารมณ์ประมาณนี้ อ่ะ เขา คุณเป็นอะไรในชีวิตเขาเดน คุณเป็นอะไรในชีวิตเขาคะ คุณเป็นอะไร Four of Wands เป็นความมั่นคง มีการ support กันที่เรื่องของเงิน เรื่องของความรู้สึกไหม คุณเป็นอะไรในชีวิตเขา เป็นความสุขค่ะ เป็นแสงสว่าง เป็นความสุข เป็นความเฉิดฉาย เป็นความต้องการที่เขาอยากได้ใครสักคนที่มีความรู้สึกกันยาวๆ เพื่อที่จะเริ่มต้นกันใหม่นะนะ คุณเป็นคนที่เขาขอพรมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุณเป็นใคร คุณ คุณเป็นคนที่ให้ความสุขและให้ความทุกข์ในเวลาเดียวกันค่ะ เขาต้องการอะไรกับความสัมพันธ์นี้คะ สิ่งที่เขาต้องการกับความสัมพันธ์นี้คืออะไร เขาต้องการอะไร คู่แข่งเยอะเหรอ ความเสียใจ เขาต้องการอะไร จริงๆเขาก็ไม่ได้ต้องการอะไรจากคุณนะ เขาก็ค่อนข้างมีปัญหา การวางแผนสำหรับเขาแค่รู้สึกเสียใจแล้วก็เหมือนกัน อาจจะมองถึงคนคนนี้เขาก็ไม่ได้คิดจะชัดเจน ไม่ได้คิดจะ ไม่ได้คิดจะแบบ มา มาต้องคบกันอย่างเปิดเผยนะ เพราะเขาเองเนี่ยก็ค่อนข้างจะ จะอยากได้ความสัมพันธ์ที่เกื้อกูลกันในเรื่องของจิตใจมากกว่า เติมเต็มในเรื่องของจิตใจค่ะ ต้องการอะไรไหม ต้องการความชัดเจนหมายถึงคุณต้องชัดเจนว่าชอบเขาหรือไม่ชอบเขา เพราะว่าที่ผ่านมามันไม่ได้มีความชัดเจน เราไม่รู้ว่า เราเป็น เราเป็นอะไรอ่ะ เป็นคนคุยหรอ หรือว่าเป็นอะไรต่อกันน่ะ เราแค่อยากรู้ว่าคุณชอบฉันจริงๆ ฉันชอบคุณจริงๆ แค่ชัดเจนในเรื่องของเหล่านี้ แต่ไม่จำเป็นต้องเปิดเผยก็ได้นะ เพราะเขาก็เหมือนเขาค่อนข้างคาดหวังในตัวคุณมากทีเดียว มากถึงมากที่สุด เขาคาดหวังในตัวคุณว่าคุณจะเป็นคนแบบนู้นแบบนี้ นั่นในความคิดของเขาที่เขาคิดแล้วคาดหวัง แต่พอสิ่งที่เขาเห็นหรือการกระทำของคุณทำให้เขารู้สึกว่าไอ้สิ่งที่เขาคาดหวังอะมันไม่ใช่ละ มันไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องหรือสิ่งที่เขาคาดหวัง มันไม่ได้เป็นเป็นสิ่งที่เป็นจริง อารมณ์ประมาณนั้นนะจ๊ะ แล้วเขาจะ take action อะไรไหมคะ เขาจะ take action อะไรไหม The Wheel of Fortune ค่ะ ไม่หรอก สิ่งที่เขาทำได้ก็คือไปใช้ชีวิตของเขานี่แหละ เขาบอกว่าบางครั้งน่ะ ต่างคนต่างไปทำหน้าที่ คุณทำหน้าที่ของคุณ เขาก็ทำหน้าที่ของเขา แล้วก็ต่างคนต่าง เขาอาจจะอยากตัดใจให้ได้มากกว่า จริงๆเขาบอกว่าเป็นแบบนี้ก็ดีอยู่แล้ว แต่มาบางครั้งก็คิดถึง ในบางครั้งก็ไม่ได้คิดถึง แล้วก็มัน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 ห่างกันไปแบบนี้มันก็ดีอยู่แล้ว เพราะเขามองว่าไลฟ์สไตล์ของคุณไลฟ์สไตล์ของเขาเนี่ย มันดูแตกต่างกัน มันมันคงไปกันไม่ได้หรอก จริงๆเป็นแบบนี้ก็ดีเหมือนกัน อารมณ์ประมาณนี้ อ่ะ ถ้าเขาฝากบอกได้ เขาอยากฝากบอกอะไรกับคุณคะ ถ้าเขาฝากบอกได้ สิ่งที่เขาอยากฝากบอกกับคุณคืออะไร ฝากบอกว่าอะไร เขารักนะ เขายังบอกว่าเขารักอยู่แหละ เพราะคุณทำเขาเจ็บเยอะ เขาลืมคุณไม่ลง ความรู้สึกผูกพัน ความรู้สึกทางใจ หรือบางคนอาจจะเป็น เป็นความรักที่เป็นรักแรกพบ เป็น puppy love เป็นความผูกพัน เขายังส่องคุณอยู่นะ เขาก็รู้แหละว่าในความสัมพันธ์นี้เหมือน เหมือนเขารู้ตัวว่าเขา เขามีสถานะแค่ไหน หรือว่าทำอะไรได้มากแค่ไหนในความสัมพันธ์ เขารู้ทุกอย่างค่ะ อืม แต่ว่าเป็นเพื่อนกันก็ได้ เขาบอกทักกันบ้าง ทักทายกันบ้าง ส่งข่าวหากันบ้าง คุยกันบ้าง อะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะ เราเป็นเพื่อนกันได้ ถึงเราจะไม่ได้เป็นคนที่ใช่หรือเป็นคนที่รัก แต่ก็ยังมีกันและกัน แล้วพูดคุยดีๆต่อกันก็คงเป็นไปได้ เขาไม่ทำค่ะ อ่ะค่ะ คุณล่ะ ถ้าฝากบอกได้ คุณจะฝากบอกอะไรกับเขาค่ะ อ่า ถ้าฝากบอกได้ คุณทำใจแหละ อดทนทำใจ แล้วก็ทำในสิ่งที่เขาทำกับคุณ คุณอาจจะดีลกับธนูค่ะ ตุลค่ะ สิงห์ค่ะ ชายออด ราศีกรกฎ คุณบอกว่าตัวคุณเองเนี่ยก็พยายามทนอยู่ในที่พื้นที่ของตัวเองแหละ พยายามปรับตัวปรับใจ ถ้าเขาคุยกับคุณนะก็ทักคุณ คุณก็อาจจะทักเขานะ แต่ถ้าคุณไม่ เขาไม่ทักคุณ คุณก็อาจจะตัดเขาออกไปจากชีวิตแหละ เพราะว่าชีวิตของคุณต้องเดินหน้าต่อไป มันเป็นการเอาชนะกัน เหมือนเขาก็ไม่ได้ง้อเรา คุณเองก็ไม่ได้ง้อเขา เขาบอกว่าคุณอาจจะบอกเขาว่าชีวิตของคนเรามีทางเดินที่ต่างกันก็ได้ ต่างคนต่างไปใช้ชีวิตก็น่าจะดีแล้วล่ะค่ะ โอเคไหม อ่ะ ขอไพ่แนะนำหน่อย ขอไพ่แนะนำให้ห้าใบสิ ไพ่แนะนำกับความสัมพันธ์นี้ค่ะ รัก The Empress ไพ่แนะนำบอกว่าเจ็ดถ้วย รอคอยค่ะ อ่าไพ่แนะนำบอกว่าจริงๆอ่ะมันมีความรู้สึกของใครคนหนึ่งที่เคยวาดฝันวิมานในอากาศร่วมกันไว้ เพราะใครคนนี้เป็นสิ่งที่ดี คุณอาจจะคิดว่าเขาเป็นสิ่งที่ดีที่สุดตั้งแต่คุณมีมาก็ได้ หรือเขาอาจจะคิดว่าคุณก็เป็นสิ่งที่ดีที่สุดตั้งแต่ตั้งแต่เขามีมา มันอาจจะเป็นสเปคที่ถูกใจก็ได้ หมายถึงดีที่สุดหมายถึงเป็นคนที่สเปคดี เป็นคนที่ใช่ แต่ว่าในความเป็นจริงมันอาจจะไม่ใช่ อาจเขาอาจจะฝันเยอะไป หรือมีใครขายฝัน หรือว่าฝันเฟื่อง แค่เห็นก็ฝันเฟื่อง ทุกอย่างที่มันจบลงไพ่บอกว่าอะไรที่ไม่ใช่ อะไรที่ไม่ใช่ มันก็จะไปในทิศทางของมันค่ะ ถ้าใช่ก็คงไม่จากไปหรอก เพราะฉะนั้นไพ่แนะนำว่า อะไรที่ใช่ยังคงอยู่ ถ้าไม่ใช่ก็ มันก็มีวิถีของมันที่จะเดินหน้าไปกับชีวิตของแต่ละคนนะจ๊ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box อย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ S I A F E ศูนย์ สาม สอง เก้า Y แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ